อันนี้เลือดใคร
เลือดคนโดนยิงอ่ะ
เลือดใครทหาร
เลือดประชาชนอ่ะ
เหรอ ประชาชนอ่ะนะ แล้วเขายิงมาจากไหนฮะ
ยิงมาจากทาง
ปั๊มอ่ะนะ
ปั๊มอ่ะ
แต่ไม่ใช่ข้างบนตึกนะยิงจากระนาบ
ไม่รู้ยิงจากข้างบนจากข้างบนยิงเสร็จก็ล้ม อยู่หน้าผมเลยผมวิ่งไป
แล้วคุณเห็นคนล้มไปกี่คน
เนี่ยคน
ล้มคุณเห็นคนเดียวนะ
วิ่งมาจากทางปั๊มแล้วพี่ก็ได้วิ่งข้างหน้าผมโดน แล้วก็ล้มไปอยู่
เนี่ยเลือดยังติดอยู่เลย
อะไร
แล้ว
โดนเจาะกระสุนอะโดนกระสุน
แล้วทำไม เขาถึงได้ยิงอะ มันเนี่ยข้ามไป ถึงตรงไหนอะ
ไปตั้งด่านเอายางไปตั้งด่านตรงสะพานลอยตรง ใกล้ปั๊มอะ
ใกล้ๆปั๊มนะ
ครับแล้วทหารก็ไล่มา แล้วประชาชนก็วิ่ง มามันก็ยิงตามโดนพี่ที่อยู่ข้างหน้าผมอะ แกก็ล้มปุ๊บก็บอก
ไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าไม่ได้ยิงขู่เลยยิงคนเลย
นี่สวนจังหวะตรงก้นพอดีอะ
เท่าที่ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ก็
เพราะ
5-6 ราย
ยิงตามหลังอะจังหวะยิงตามหลัง
อ๋อที่วิ่งหนีก็ยังยิงตามข้างหลัง ก็เมื่อกี้ก็ยังเห็นวิดีโอก็เห็นมันยิงอยู่ข้างหลัง
ยิงตามหลัง
บอกเขา อุ้ยเสียงไม่ทัน
แต่เสียงปืนยังต่อเนื่อง
อยู่ตรงเนี่ยตรงไอ้สี่เหลี่ยมอยู่ยังอยู่ดินแดงอยู่เลย
Barricade over there, and so they're attacking to get back the pen. So it's happening right there at the
At the junction.
Yeah.
Because there's a barricade here.
Yeah. So they burn the truck.
You can still again the barrier. There's another barricade.
Yes, it's after barricade. But they trucks and they burn the truck and then they put the entire
ออกไปแล้วเสียงตรงนั้น
Barricade over there, and so they're attacking to get back the pen. So it's happening right there at the
At the junction.
Yeah.
Because there's a barricade here.
Yeah. So they burn the truck.
You can still again the barrier. There's another barricade.
Yes, it's after barricade. But they trucks and they burn the truck and then they put the entire
มันใกล้บ้านแล้วเนี่ยมันยิงอย่างเงี้ย
อะไรครับ อะไรครับ
หน้าบ้านแล้ว
กูมาเข้ามา
เมื่อเย็นครับเป็นทหารรถทหารมา
เมื่อคืน เย็นเมื่อวานนี่วันเย็น
แล้วเขาก็ทหารอ่ะข้างบนกระบะก็คือพวกเสื้อแดงเขาขึ้นไปกันนะครับขึ้นไป บนรถทหารเอาปืนจ่อจะยิงเสื้อแดงคนเดียวด้วยแล้วคราวนี้เขาทันไงเขาตบปืนออกเขาก็เลยกระทืบกันแต่ว่าผมเห็นเหมือนข่าวไปออกที่มีแต่ตอนกระทืบนะตอนเอาปืนจ่อไม่มีอ่ะ
อ๋อมีตอนเบิร์ด แล้วก็ต่อยต่อยเห็นอยู่แล้วก็ดึงปืนไอ้คนดึงปืนวิ่งในข่าวมันมีอย่างนี้
เออแต่ตอน
ไม่เห็นว่าปืนไปจ่อเขา
แล้วช่อง 11เอามาทำนะ
แต่ไม่เห็นว่
ก่อนใช่ไหม
อย่างเงี้ยภาพอ่ะ
ตอนเอาปืนไปจ่อเขา
าทหารน่าจะยิงเสื้อแดงอ่ะจะยิงเขาก่อนอ่ะเขาถึง
อ๋อ
อ๋อ
ตบปืนอ่ะจริงๆถ้าเกิดไม่ยิงเขาเขาไม่ทำอะไรหรอก
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อแต่ถ้ายืนยันว่าทหารเนี่ยเอาปืนจ่อหัว
จ่อเลยผมเห็นแล้วจ่อ
แล้วที่บอกว่าที่ศพตอนเช้าที่หน้าศูนย์น้องอ่ะ
อืม
มันไม่ครับเขามีอยู่ข้างในตรงนู้นฝั่ง
ตอนไหนอ่ะ ค่ะ
ท้ายซอยรางน้ำครับ
อืม
ก็คือเพิ่งเอาออกได้ตอนเช้าเหมือนมีอาสาสมัครคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงท้อง
อืม
เออเออ
คนหนึ่ง
ผู้หญิงท้องด้วยเหรอ
ผู้หญิงท้องครับยิงตายเมื่อคืนนะครับผู้หญิงท้อง
เออ น้องลูกหลงหรือว่าไม่หลงเขาบอกว่าออกมา
ออกมาจะเข้าบ้านเสื้อข้าวจะเข้าบ้านโดน
แล้ว
บอกตรงนี้ว่ามันเห็นใครเดินเดินอยู่
ยิงหมดเลย
มันก็ยิงเลยเหรอ
ครับคือบางที ที่เขาคุยกันไว้อะที่โดนตรงนี้อาจจะเป็นตึกตรงนั้นนะครับ ตึกที่มีสแลนนะสแลนตึกนะครับ
แต่อะไรเขียวๆอ่ะตึกสร้างใหม่อ่ะ
แต่วันนี้เห็นเขาบอกตึกนี่ตึกตรงนี้เลย ตรงในซอยนี่เลยครับมันก็เป็นตึกสร้างเหมือนกันครับตึกร้างตึกสร้าง
อ๋อเหรอเนี่ยเอาแล้วคนมันก็ยังวิ่งไปผ่านไปผ่านมาอยู่
เขาออกมาจากนู้นไงคะเขาออกมาจากตรงนู้นไงที่เมื่อกี้ที่ยิงแล้วก็ไล่คนไล่กันมา
ใช่มั้ง แต่เมื่อคืนเขาคงรู้ว่า เมื่อคืนมีพวกเสื้อแดงวิ่งเข้ามาหลบอะไรอย่างนี้เยอะเหมือนกัน ตอนที่พวกผมดูกันอยู่ตรงเนี้ยมีพวกเสื้อแดงเข้ามาหลบเยอะแสดงว่าทหารเขาคงคิดว่าต้องมีเสื้อแดงอยู่ในนี้ คอยยิง
อืม
ผมเพิ่งนอนเมื่อ6 โมงเช้าดูจัน6 โมงเช้า
อืม
ถึงผมไปนั่งอยู่ตรงข้างในนะครับนั่งดูเฝ้ารถอยู่
แล้วมี กู้ภัยของโรงพยาบาลวชิระที่เสียชีวิตใช่จุดตรงนี้ไหม
รางน้ำครับ
อ๋อตรงรางน้ำใช่ไหม
ที่เขาบอกมีอาสาสมัครเสียชีวิตอะ
อ่าอ่า
ที่เข้าไปหามศพกำลังเอาศพออกมาโดนยิง แล้วก็นอนอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งศพ
ไม่ให้ใครเข้าไป อืมแต่มีคนเขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าอาสาสมัครมันจะเข้าไปช่วยคนเจ็บซึ่งตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตเนี่ย
ตายกันหมดเลย
ก็เลย
ช่วย
ทหารก็ยิง
คือว่าอาสาสมัครเขาก็ต้องทำงานช่วยเพราะว่าคือโรงพยาบาลเขามาช่วยแล้วอาสาสมัครก็จะคอยวอบอกเพราะรถพยาบาลเข้าไม่ได้อะ
อืมอืม
ต้องคอยบอก
อืม แล้วอย่างนี้น้องคิดว่ามันเป็น มาตรการตามหลักสากลที่บอกจากเบาไปหาหนักไหม
ไม่ละครับมันคนละสื่อครับสื่อออกอีกอย่าง สื่อออกอีกอย่างแล้วก็เรามาเห็นจริงๆนี่มันคนละเรื่องครับ
ยืนยันไหม
มันไม่ใช่แล้วครับ
นี่ยังเรียกว่าชายแดนเขมร
ตอนกลางคืนยืนตรงนี้ใช้แฟลชอะไรไม่ได้เลยนะครับ
แว็บก็ยิงเลย
แบบไม่ได้เลยคนเขายืนกันอยู่ตรงเนี้ยโทรศัพท์เขาไม่กล้าหยิบขึ้นมากันเลยผมยืนอยู่กับพี่คนนึงเขายังไม่กล้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย เพราะว่าแพบขึ้นมามันมีปั้งๆตามสวนมาเลย
อืม
มันเข้าไปเอาข้างในครับ
อันนี้ไปรับคนบาดเจ็บเหรอครับ
น่าจะใช่มีคนหนึ่งสารยิงเยอะเยอะเลย
เยอะเยอะไหมที่โดนยิงอ่ะ
ตรงปั๊มน้ำมันพี่
เยอะไหมฮะ
มีนักข่าวก็มีนักข่าวฝรั่งก็มีเริ่มมีคน
อ๋อนักข่าวนี้ยังไม่ได้ออกมาเลยฮะ
ยังครับเพราะมีรถรออยู่ตรงนู้นไงครับพวกผมออกมาก่อน
โหเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ออก เสียงไซเรนไงฮะ เดี๋ยวไม่ใช่มันยิงไอ้ไซเรนนี่อีกนะ แต่มันก็ยิงนะมันยิงรถกู้ภัยนะ
ใช่ใช่ มีฝรั่งด้วยฮะ ยิงเลย ออกมาไม่ได้เราต้องโดดข้ามมาก่อน
แต่ตรงนี้ก็มีทหารใช่ไหมฮะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะแต่เมื่อกี้มีรถตำรวจนำเข้าไปเพื่อที่จะเอาคนไง
อ๋อแล้วที่วิ่งมาทางนี้ นักข่าวเหรอครับ
ตายแล้วเหลืองหมดแล้ว
ตายแล้วเหรอฮะ
เหลืองหมดแล้วนะ
โอ้โหก็ตั้งชั่วโมงแล้วน่ะ
บังอย่าบังอย่าบัง เฮ้ย
ที่ไหนยิงอ่ะ
มายิงจากนู่นไงที่เขายิงที่ปึ้งปังปึ้งปังปังแล้วโดนแล้วออกไม่ได้ไง
เราต้องออกจากพวกนี้แล้วนะ นี่อะไรเนี่ย นี่เก็บให้เขาทีของ
พี่ณัฐวุฒิบอกจะเข้ามาอีกอ่ะ
ฮะ
นี่
ใครบอกนะครับ
พี่ณัฐวุฒิ
อะไรเข้ามามันมีรถถังมาจากชลบุรีอีกนะ
พี่ณัฐวุฒิว่าไงนะคะ
เข้ามาอีก
จะเข้ามาคือเขาหรือทหาร
ทหาร
มาจากทางไหนครับ ดินแดงเหรอ
เข้ามาทางดินแดงใช่
ตำรวจหันหัวออกก่อนเลยเนาะ
ก็มันยิงรถกู้ภัยมันก็ยิงอ่ะ ยิงตรงไหน เข้าคอนะ
ก็มัน sniper นะ
มันไม่ รอดแล้วอ่ะ
มัน sniper นะลูกมันยิง
sniper แล้วก็
ยืนมันคนยืนอ่ะคนยืนอ่ะ
ยิงเข้าคอด้วยอ่ะ
คนยืนเฉยๆเป็นเป้านิ่งยิงใครก็ได้เป็นเป้านิ่งยิงหมดเอางี้ดีกว่า ใครก็ได้เป้านิ่งยิงหมด มันทำไมเร็วอย่างนี้ล่ะ
ยิ่งกว่าเร็วเลยตะกี้เขาจะไปเอาคนป่วยคนเจ็บ
ยิง
ยิงเลย
เขาก็ยิงเข้าคอเนี่ยตายแล้วน่ะ ตายแล้ว
sniper มันจะไว้เหรอมันภาพนิ่งยิงหมดใครยืนนิ่งยิงหมด
ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
มันบอกก็ไอ้อภิสิทธิ์มันบอกว่าให้สิทธิเสรีภาพในการยิงไง
โอ้โห
มันออกทีวีอ่ะ
มันจะเอาไว้ทำไมวะเนี่ย
พูดเลยว่าให้สิทธิเสรีภาพในการยิง